พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ มีหลายคน ถามผมมาว่าสมศักดิ์เจียมสมศักดิ์เจียมนั้นคือใครครับ เพราะว่าพักนี้ออกมาโพสต์ เรื่องราวเกี่ยวกับท่านอ้นบ่อยมาก นะครับ คือเรื่องของเรื่องครับสมศักดิ์เจียมนี่ตอนนี้ก็อยู่เมืองนอกนะลี้ภัยอยู่ แล้วก็ชอบโพสต์ เรื่องราวต่างๆ คือวิพากษ์วิจารณ์การเมือง วิพากษ์วิจารณ์ทุกเรื่องอะครับ แล้วตอนนี้ท่านอ้นก็มาประเทศไทย ก็มาทำกิจกรรมไปนู่นไปนี่ ประสบนิกรก็ชื่นชม แล้วก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ โพสต์แรกของ คุณสมศักดิ์ ผมเรียกว่าคุณแล้วอย่างจริงๆเขาเป็นอาจารย์นะ เรียกอาจารย์ก็ได้อาจารย์สมศักดิ์ ก็พูดถึงว่า ท่านอ้น นัดทานข้าว กับพรรคเพื่อไทยนะครับ อยู่ๆก็โพสต์มาไม่รู้เอาข้อมูลมาจากไหนนะ ท่านอ้นก็ ปฏิเสธนะครับ ก็โพสต์ปฏิเสธเช่นกัน แล้วก็ขอโทษขอโพยไปเรียบร้อย ยังไม่พอครับยังมาโพสต์เรื่องกับมันมี คนหนึ่งนะครับหมอบ กราบเจอท่านอ้นแล้วก็กราบท่านอ้นก็มาโพสต์อีก ท่านอ้นก็อธิบายอีกว่า คนคนนั้นน่ะที่ก้มลงกราบน่ะเขา คือเป็นมหาดเล็กคนสนิทของหม่อมเจ้าประภาพันธ์ แล้วก็ต่อมา ก็มาอยู่กับ ท่านอ้นนี่แหละครับ หลังจากหม่อมเจ้าประภาพันธ์สิ้นพระชนม์ ก็ไม่ใช่ประสบนิกรไม่ใช่ประชาชนครับก็คือเป็น คนสนิทเป็นมหาดเล็กและท่านอ้นก็บอกว่า ไม่ ตัวท่านเองอ่ะใช้ชีวิต เมืองนอกเป็นสามัญชนดูแลตัวเอง ไม่มีใครมารับใช้ผมครับ เคยเจอน้องคนนี้แต่เขาไม่เคยมีฐานะเป็นบริวารผมไม่จำเป็นต้องให้ใครมาปฏิบัติ ขอกราบเรียนอาจารย์ตามนี้ครับ อาจารย์สมศักดิ์เจียมก็มาขอโทษอีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่รู้จะอะไรแล้วก็ข้อมูลก็มาจากไหนไม่รู้ก็ใช้มโนเอาอยู่เมืองนอกก็รู้จังเลยรู้ทุกเรื่องเลย แล้วก็โพสต์ก็ไม่รู้จะเป็นอะไร ตอนนี้ก็เส้นสมองก็แตกอยู่นะ <laughs> หรือเป็นการผ่อนคลายป่ะแล้วถือว่าอยู่เมืองนอกจะพูดจาปราศัยจะโพสต์อะไรก็ได้หรือเปล่า หลายคนก็เลยมาถามผมว่า สมศักดิ์เจียมคือใครสมศักดิ์เจียมคือใคร วันนี้ก็ผมจะมาเล่าประวัติ ของท่านให้ฟังนะ ท่านเป็นรองศาสตราจารย์นะ ไม่ธรรมดานะ คนที่มีตำแหน่งวิชาการเป็นรองศาสตราจารย์ได้ ก็ต้องมีความรู้ มากๆนะครับแล้วก็ต้องมีประสบการณ์ด้วย ชื่อจริงๆของท่านก็คือสมศักดิ์ชื่อจริงอยู่แล้วครับสมศักดิ์นามสกุลเจียมธีรสกุล จริงๆไม่แก่นะแต่หน้าตาแบบ แก่เพราะท่านป่วยหรือเปล่าแต่จริงๆตั้งแต่ผมรู้จักท่านเห็นท่านท่านก็แก่แล้วนะ ผมงอกแล้วนะเกิดปี 2501 เอง ไม่ได้แก่เท่าไหร่หรอกครับ เป็นนักประวัติศาสตร์ ชาวไทยนะ เคยสอนอยู่ที่ธรรมศาสตร์ เชี่ยวชาญมากในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยนะครับ มีผลงานค้นคว้าตีพิมพ์เยอะแยะมากมายโดยเฉพาะบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ ช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 กรณีสวรรคตรัชกาลที่ 8 เหตุการณ์ 14 ตุลา 16 เหตุการณ์ 6 ตุลา 19 ผลงานส่วนใหญ่ก็จะเผยแพร่ เป็นบทความขนาดสั้นขนาดยาวในเว็บไซต์มหาวิทยาลัยเที่ยงคืนฟ้าเดียวกันประชาไทยแล้วก็ Facebook ของตัวเอง แล้วก็เสนอให้ปฏิรูปประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับ สมศักดิ์เจียมนั้นมาก่อนการนะ ที่มาพูดกันตอนเนี่ยสมศักดิ์เจียมพูดมาหลายสิบปีที่แล้ว ท่านเป็นลูกชายคนโตนะ พ่อแม่อพยพ มาจากจีนตระกูลแซ่ผวน จริงๆผู้ที่อพยพมาจากเมืองจีนนะส่วนมากจะจงรักภักดี แล้วก็เทิดทูนสถาบัน จบโรงเรียนพลับพลาชัยแล้วก็สวนกุหลาบ สวนกุหลาบนี่รุ่นเดียวกับคุณเนวินชิดชอบคุณวัฒนาเมืองสุขแล้วก็คุณวีระสมความคิด 4 คนที่เขาเรียนสวนกุหลาบรุ่นเดียวกัน ใครที่เรียนสวนกุหลาบในยุคนั้นสมัยนั้นหรือยุคไหนก็ตามก็ถือว่าเป็นคนที่เก่ง คนที่ฉลาด ระหว่างเรียนนะก็ทำกิจการการเมืองนะอยู่สวนกุหลาบเนี่ยตอนเด็กๆนะเป็นประธานนักเรียนนะ แล้วก็ทำหนังสือรุ่นแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์การศึกษา คล้ายๆเนติวิทย์เลยนะ เหมือนกับเนติวิทย์กับชาติมาเกิดหรือเปล่า สมัยเรียนนะก็มีบทบาท วิพากษ์วิจารณ์เรื่องการศึกษามีค่อนข้างรุนแรง แล้วก็มาเรียนต่อประวัติศาสตร์ ธรรมศาสตร์ 6 ตุลานะครับเป็นแกนนำก็ถือว่าเป็นคนเดือนตุลา เป็นโฆษกบนเวทีปราศัยการชุมนุมขับไล่พระถนอมกิติกจรครับตอนนั้นท่าน ลี้ภัยไปแล้วหนีไปแล้วแล้วท่านก็กลับมาบวชเป็นสามเณรไม่ใช่พระนะเป็นสามเณรถนอมนะ แล้วก็มีการ ประท้วงกัน19 14นิสิตนักศึกษาเป็นพระเอก พอ19นิสิตนักศึกษาเป็นผู้ร้ายต้องหนี เข้าป่าไปแต่สมศักดิ์ไม่ได้หนีนะ ไม่ได้หนี แล้วก็มาจบปริญญาเอก หลังจากจบแล้วก็รับราชการ เป็นอาจารย์ รัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์ที่เกษตรศาสตร์ครับบางเขนนี่แหละ แล้วก็โอนย้ายมาอยู่ที่ธรรมศาสตร์ รับผิดชอบบรรยายวิชาประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์รัสเซียประวัติศาสตร์การเมืองไทยสมัยใหม่ ปรัชญาประวัติศาสตร์ เป็นที่รู้จักก็ในการอภิปรายเสวนาเรื่องสถาบันกษัตริย์รัฐธรรมนูญประชาธิปไตยที่คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ เสนอปฏิรูปสถาบัน มหากษัตริย์ทั้ง8ข้อนะครับ ก็คือยกเลิก รัฐธรรมนูญมาตรา8ยกเลิก มาตรา112ยกเลิกองคมนตรี ยกเลิกพรบจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์ยกเลิกการประชาสัมพันธ์ด้านเดียว ทั้งหมด ให้การศึกษาแบบด้านเดียวเกี่ยวกับสถาบันทั้งหมด ยกเลิกพระราชอำนาจในการแสดงความเห็นทางการเมือง ยกเลิกพระราชอำนาจในเรื่องโครงการหลวงทั้งหมดยกเลิกการบริจาครับบริจาคโดยสมเด็จพระราชกุศลทั้งหมดโอ้โห8ข้อนี้ นี่นานแล้วนะหลายสิบปีแล้วนะ ตอนนี้ก็เริ่ม กลุ่มคณะราษฎรกลุ่ม3นี้ก็เอามาใช้นะ คล้ายๆกันเลย นะ ปี 2554 ครับสมศักดิ์ก็ได้แถลงข่าวถึงผลกระทบต่อเสรีภาพทางวิชาการ เพราะว่าหลังจากอภิปรายไป ก็ถูกคุกคาม แล้วก็บอกว่ามีคนร้าย2คนบุกเข้ามายิงปืนและขว้างอิฐใส่รถและบ้านพักที่เขาอาศัยอยู่ ต่อหน้าเพื่อนบ้านหลายคน พอมีการรัฐประหารปี 2557 สมศักดิ์ก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกออกคำสั่ง 5/2557 เรียกมารายงานตัวผมก็โดนเหมือนกันเดะเลยนะ โดนเหมือนกันเป๊ะครับ แต่ผมไปรายงานตัวนะแล้วผมไปถูก จับไปขังอยู่ในบ้าน ในค่ายอยู่7 วันนะครับ แต่เขาไม่มาครับ เขาก็ถูกออกหมายจับแล้วก็เงียบไป ในปีเดียวกันนะครับพฤศจิกาเขาก็กลับมา ขอบคุณคนที่ช่วยเหลือ ตั้งแต่มีผู้บุกลอบยิงถึงบ้าน ปี 2558 นะครับอธิการธรรมศาสตร์ ก็ไล่ออก ทั้งที่สมศักดิ์ลาออกแล้ว ก็คณะภาควิชาประวัติศาสตร์ไม่อนุมัตินะยังให้สอนอยู่ ยื้อไปยื้อมายื้อไปยื้อมาสรุปแล้วก็ ต้องไล่ออกแต่ก็ศาลปกครองก็ยกฟ้องเหมือนกันคำสั่งอธิการ ผิดนะครับ แต่พอมาปี 2558 สมศักดิ์ก็ลี้ภัย ไปต่างประเทศ แล้วก็ระหว่างลี้ภัยแม่ก็โทรไปบอกว่ามีทหาร4 คนมอเตอร์ไซค์2 คันมาหน้าบ้านแล้วมีคนหนึ่งถ่ายรูปในบ้านแม่ถามว่ามาหาใครก็ไม่พูดถ่ายแล้วถามก็ไม่พูด ก็เลยตั้งคำถาม ว่าไม่ได้อยู่บ้านแม่มา20 ปีแล้วจะไปรบกวนท่านทำไม ปี 2561 ครับ อาจารย์ประวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ ลี้ภัยเหมือนกัน ประกาศว่าสมศักดิ์เส้นเลือดในสมองแตกทำให้ร่างกายซีกขวาขยับไม่ได้ ก็มีการกายภาพบำบัด ปัจจุบันก็ลี้ภัยอยู่ก็แสดงก็ดีขึ้นแล้วนะยังมาโพสต์วิพากษ์วิจารณ์ คนนู้นคนนี้ได้ ก็แสดงว่า คงไม่ได้เป็นอัมพฤกษ์นะคงจะหายดีแล้ว สมศักดิ์นี่ในยุคหนึ่งก็จะวิพากษ์วิจารณ์ทักษิณวิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยตลอดและตอนนี้ก็ยังวิพากษ์วิจารณ์อยู่ ท่านก็เป็นศิลปินเดี่ยวนะ ไม่ข้องแวะกับใครไม่มีพวกไม่มีกลุ่มไม่ได้ทั้งสิ้น โดยเฉพาะนักวิชาการ หัวก้าวหน้า ก็ขัดแย้งด้วย นะ ชาญวิทย์เกษตรศิริเงี้ยนิติเอี่ยวศรีวงศ์ เกษียณเตชะพีระธงชัยวินิจ จกุลอัคจักร สัตตานุรักษ์ใจอึ้งภากรพวงทองพระวัคพันธ์พิษพงศวัสดิ์ อาจารย์พิษที่อยู่ไอทีวี ก็ยังเป็นความหวัง ของผมนะ ผมเคยได้คุยกับท่าน ท่าน อย่ามั่วนะ ยังเป็นความหวังอยู่นะอาจารย์พิษ ยังเป็นความหวังอยู่เหมือนกับคุณถึกนะครับสื่อมวลชนอาวุโสก็ยังเป็นความหวังอยู่นะนอกนั้นก็ไม่มีความหวังไปแล้ว แล้วก็สุดารังกุพันธ์ ทะเลาะกันรุนแรง กับบุญส่งชัยสิงห์กาญานนท์กำพลจำปาพันธ์และโชคศักดิ์อ่อนสูงนะครับ ปัจจุบันสมศักดิ์ก็อยู่ที่ฝรั่งเศส ก็ไม่รู้อาจารย์ปิยบุตร ไป เยี่ยมภรรยาไม่รู้ว่าไปคุยกับท่านหรือเปล่าหรือท่านก็ไม่คงจะไม่คบกับใคร หรือเปล่า นะครับนั่นคืออาจารย์คนหนึ่งนะที่มีความรู้ความสามารถ จริงๆการที่วิพากษ์วิจารณ์สถาบัน การที่เรียกร้องนู่นนี่นั่นถ้าเกิดมันไม่เกินเลยไปนะท่านก็ไม่จำเป็นต้องหนีที่ท่านหนีไปนี่ท่านไม่ได้หนีในกรณี หมิ่นสถาบันนะท่านหนีไป กรณีที่ ทหาร เขาเรียกมาปรับทัศนคติแล้วท่านไม่มาแค่นั้นเอง จริงๆยังไม่ได้มีคดีความอะไรเลยนะ ท่านกลับมาได้แล้ว ไม่รู้จะไปอยู่ทำไมฝรั่งเศส เสียดายไม่รู้บำเหน็จบำนาญได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เป็นรองศาสตราจารย์ก็มีเงินประจำตำแหน่งด้วยนะมีประจำ รองศาสตราจารย์ก็หลายอยู่ เสียดายจริงๆ เสียดายเสียดายมากๆกับคนคนนี้ กลับมานะครับ กลับมาอยู่เมืองไทยครับ มาวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องนู้นเรื่องนี้ ก็ยังได้นะ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็เป็นอาชีพได้เหมือนกัน ไม่ใช่ไปอยู่ที่นู่นแล้วก็เก่งทางต่างบ้านพวกเก่งต่างประเทศอ่ะ มันไม่ได้เก่งจริงหรอกครับถ้าเก่งจริงมันต้องเก่งในประเทศครับ เพราะอยู่ต่างประเทศจะพูดจาอะไรก็ได้ไง ใช่ปะ ต้องมาเก่งในประเทศเว้ย ถึงจะเก่งจริง นะครับ อ่ะก็ประวัติคร่าวๆของอาจารย์สมศักดิ์ ให้ฟัง นะ แล้วก็ขอให้ กลุ่ม นิสิตนักศึกษากลุ่มที่เคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นคณะราษฎรกลุ่ม3นิ้วหรือกลุ่มทะลุวังหรือกลุ่มใดๆก็ตาม เวลาเราจะเคลื่อนไหวขับเคลื่อนเราต้องมีหลักมีการมีเหตุมีผลนะ กฎหมายก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอก แต่ถ้าเราซีซัวพูดเรื่อยเปื่อย แสดงสัญลักษณ์เรื่อยเปื่อยไป มันก็ผิดกฎหมาย แล้วก็ไม่มีใครเข้ามาดูแลเราหรอกนะตอนนี้เราอาจจะเป็นฮีโร่ ตอนนี้เราอาจจะมีคนสนับสนุน แต่พอถึง จุดหนึ่ง เขาก็ตีจากเขาก็ถีบหัวส่งเราก็ต้องไปนอนในคุก อย่างเดียวดาย ก็ไม่รู้จะไปร้องแรกแหกกระเชยให้ใครเขามาช่วย นะ ต้องระวังไว้ด้วย อย่ามุทะลุจนเกินเหตุ นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งทะเลแก้วครับด้านขวามือนี่เป็นบึงใหญ่มาก มีปลาเยอะมาก แล้วก็ที่เยอะ อีกอันหนึ่งก็คือตัวเหี้ย นะบางทีคนเอาปลามาปล่อยปุ๊บยังไม่ทันไปไหนเลยเพราะไอ้ปลาที่เรามาจับมาปล่อยอ่ะมันยังแบบ ยังงงๆมึนๆอยู่ตัวเหี้ยอยู่ใต้ ตรงเนี้ย มันก็กินเลยกับตัวไอ้ปลาที่อยู่แล้วมันก็มีวิธีหลบหลีก ก็บางทีเราก็จะมาทำบุญ จะได้บุญหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับทุ่งทะเลแก้วอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ อากาศเย็นสบาย ร่มรื่น จริงๆผมเป็นศิษย์เก่าที่นี่ผมเป็น90ขุนพลพิบูลสงคราม เป็นศิษย์เก่าดีเด่นด้วยนะไม่ธรรมดาด้วยทีเดียวครับ วันนี้นะครับ ผมจะจุดเทียนให้แม่ เวลา 23:39 น.นะครับ จริงๆก็จะจุดให้แม่ผมแหละครับ ก็เลยบอกพรรคพวกเพื่อนฝูงมาร่วมด้วย ก็ไม่ต้องมาร่วมงานนะครับเพียงส่งชื่อนามสกุลคุณแม่ แล้วก็ส่งชื่อนามสกุลตัวเองมาให้ผมพร้อมโอนเงิน290 บาท เพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายดำเนินการเท่านั้นเอง ผู้จิราชรุ่น666 ปีทวีโชคก็ยังมีให้บูชาอยู่นะครับ ลุงจ่าจ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขตศิลปาจารย์แห่งชาติเป็นผู้บรรจงสร้างในวัย91 ปี แล้ว น้ำหอมครับ น้ำหอมสายมูเตลู ยี่ห้อมนตาครับราคา590 บาทครับ ท่านที่สนับสนุนผมสนับสนุนช่องผมนอกจากจะโอนเงินเข้าบัญชีแล้ว ก็ยังช่วยซื้อของ ช่วยทำกิจกรรมต่างๆได้ครับกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ผมก็ต้องใช้เงินนะครับเพราะมีทีมงาน ที่ต้องกินต้องใช้เหมือนกัน ท่านที่ยังไม่ได้เข้าไปดูในช่อง YouTube ก็เข้าไปดูด้วยนะครับช่องกิจโพสต์แชนแนลเข้าไปแล้วกดติดตามให้ผมด้วย กดติดตาม แล้วเมื่อดูแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน